สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ ปีใหม่ 2566 ปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ ยังไม่สายที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ เรามาดูดวงชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรก็ได้นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 15 กุมภาค่ะ เป็นชาวธาตุดิน มาดูนะคะดวงชะตาโดยรวมของปีนี้ จะเกิดเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เป็นแบบภาพรวมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูว่าต้นปีแรกของคุณนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยลัคนามังกร คุณจะพบเจอเรื่องใดนะคะ จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยไพ่ยิปซีทำนายนะคะ โอเคค่ะ ไพ่แรกเป็นไพ่ The Temperance นะคะท่านผู้ชม The Temperance คือการเปลี่ยนแปลงหรือแรงสัจจะอธิษฐาน การอธิษฐานจิตของชาวราศีมังกรผู้มีความมุ่งมั่นว่าหากตั้งใจที่จะทำสิ่งใดแล้วนะคะ ก็ปรารถนาที่จะให้สิ่งนั้นบังเกิดเกิดสิริมงคลกับชีวิตหรือการนะคะทำบุญตั้งแต่ช่วงต้นปี หรือการอธิษฐานจิตไว้ให้พบแสงสว่างทางออกในปีนี้ ต้นปีหากจะมีเรื่องราวข่าวดีใด จะมีปาฏิหาริย์ใดให้ลูกเนี่ยได้ดำรงชีวิตหรือดำเนินชีวิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตา The Temperance สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้และรับฟังนะคะ ท่านจะอำนวยพรชัยให้คุณ ขอให้คุณมีพลังใจต่อสู้ เริ่มต้นใหม่ คนเจ็บป่วยจะคลายจะดีขึ้น จะมีคนมาหยิบยื่นให้การช่วยเหลือคุณเป็นเพศตรงข้ามหรือสตรีเพศเป็นนะเป็นรุ่นน้องรุ่นเดียวกันหรืออายุมากกว่าได้เช่นกันนะคะ จะเป็นคนที่เป็นเพศตรงข้าม อาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณได้เช่นกันค่ะ ชาวราศีมังกร ใจใหญ่ใจโต มีความอดทน ตั้งใจและแพลนไว้ปีนี้ คุณจะเริ่มลงมือทำได้เลยไหม ลงมือทำได้ค่ะ ปีนี้หากคิดที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ขอให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าดวงต้นปีของคุณเนี่ยการวางแผนจากปีที่ผ่านมา ที่คุณยังไม่ได้ทำสักทีหรือทำแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความติดขัดอยู่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสู้กันต่อเราลุยกันต่อปณิธาน อย่างแรงกล้าหัวใจที่ศรัทธาของคุณจิตใจที่เข้มแข็ง แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะนำพาคุณให้รอดพ้นวิกฤตสถานการณ์เหตุการณ์ปัญหา ในเรื่องของการเงินการงานธุรกิจของคุณ จะผ่านไปได้เสมอขอแค่คุณมีพลังใจต่อสู้เป็นไพ่ Queen of Swords คุณต้องสู้อย่างเดียวค่ะ เดินไปข้างหน้านะคะ การสู้การคิดอย่างรอบคอบ และก็ระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจการลงมือทำของคุณ จะมีการสร้างนะคะ วัดวาอารามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญบุญใหญ่ค่ะ หล่อพระพุทธรูปสร้างวัดวาอาราม หรือ ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยของคุณ หรือการต่อยอดธุรกิจกับ เขาเรียกว่า ผู้ร่วมหุ้นของคุณ ผู้ร่วมธุรกิจอะไรต่างๆ หรือคุณตั้งใจที่จะแจกทานในช่วงครึ่งครึ่งปีแรกต้นปีแรกก็ได้เช่นกันนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะ บรรลุเป้าหมาย หรือมีความเป็นไปได้ประมาณที่ 60-80% นะคะ ขอให้ใจสู้นะชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะหมอควีนก็ส่งพลังใจให้ แต่ในช่วงครึ่งปีแรกหรือ ภายในปีนี้ของคุณในช่วง 2-4 เดือนแรก ชาวราศีมังกรจะต้องมีความกังวลใจในเรื่องของการเงิน ค่อนข้างจะตึง หลังจากปีที่ผ่านมารู้สึกว่านะคะ อาชีพการงานธุรกิจใดมันจะมีแนวโน้มของการที่ใช้จ่ายเงินเยอะ หรือภาระหนี้สินที่ติดขัดอยู่ แต่คนก็จะหมุนเงินได้นะคะ ไปเรื่อยๆ คุณอาจจะหาทางออกในการกู้หนี้ยืมสิน หรือเอาเงินมาต่อยอดธุรกิจของคุณ หรือไปหยิบยืมอะไรก็ตามแต่ที่จะลงทุนเล็กๆน้อยๆของคุณ ก็มีโอกาสที่จะผ่านฉลุยนะคะ การกู้หนี้ยืมสินธนาคารเนี่ยก็ต้อง หลังจากผ่าน4 เดือนไปแล้วถึงจะมีเรื่องราวข่าวดีให้ชื่นใจบ้างนะคะ แต่แนวโน้มถือว่าการเงินยังตึงๆอยู่ค่ะ มาดูไพ่ใบที่ 5 กัน ไพ่ใบที่ 5 เป็นไพ่เดอะซันแสงสว่างของชีวิตของคุณ ชาวราศีมังกรไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่ถ้ายอมแพ้เมื่อไหร่ ไปไม่ได้ ล้มเลิกล้มเหลวกลางคันก็ทำให้สิ่งที่คาดหวังและเป้าหมายล้มพังคลืนทันที แต่จำไว้ค่ะชาวราศีมังกรไม่มีคำว่ายอมแพ้เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เมื่อคุณสู้คุณลุยภายในระยะเวลา 3-5 ปีคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างสวยงาม จากน้ำพักน้ำแรงของคุณขออภัยค่ะ แล้วก็โชคชะตาจะลิขิตนำพาคุณ และตัวคุณด้วยร่วมกับโชคชะตาเสกสร้างเขาเรียกว่าสร้างชีวิตใหม่ รอยยิ้มกำลังใจความสุขที่คุณส่งต่อให้กับผู้อื่นนะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆบุญกุศลที่คุณสร้างทานบารมีมา จะทำให้คุณเนี่ยได้เจอสิ่งที่ดีๆ เรียกว่าเป็นไปตามที่คุณนึกคิดปรารถนานั่นเองนะคะคำพูดของคุณเป็นคำพูดที่พูดแล้วต้องทำให้ได้ ใจกว้าง ใจใหญ่ ใจโต สปอร์ต มีไม่ขี้เหนียว แต่ถ้าไม่มีก็ช่วยไม่ได้เช่นกันนะคะ เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ เวลามีความสุขก็อยากจะแบ่งปัน อยากจะแจกจ่ายรอยยิ้ม อยากจะช่วยนะคะ มักจะมีคนผู้หลักผู้ใหญ่ คนใหญ่คนโต หรือว่าคนที่ อาวุโสกว่า มักจะแวะเวียนเข้ามาหาคุณหรือมีคนมาหยิบยื่นช่วยเหลือคุณได้ทันเวลายามที่คุณต้องการคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ค้ำชูนั่นเองสำหรับคนโสดดวงคนโสดก็จะเจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูที่เป็นคนอายุมาก หรือจะมีคนมารักมาชอบที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่ในเรื่องของการงานและธุรกิจของชาวราศีมังกรจะโดดเด่นมากกว่า คนที่มีครอบครัวแต่งงานกันมาหลายปีก็มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรได้นะคะ คลิปนี้เป็นแบบภาพรวมนะคะ ชาวราศีมังกรขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชมเป็นไกด์ไลน์นำทางเท่านั้นนะคะ อย่าไปยึดติดอย่าไปสรุปว่าจะต้องเป็นดวงของท่านทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเราก็นำแนวทางจากเทวดาครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาชี้แนะมาบอกนำไปปรับไปแก้ไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ดำเนินชีวิตได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าช่องหมอควีนจะเน้นในด้านของ พลังบวกแรงบันดาลใจพลังใจ ปรึกษาช่วยเหลือเกื้อกูลคำแนะนำทั้งหมดทั้งมวลของท่านทั้งหลายที่มารับชมมาแชร์มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆเล่าสู่กันฟังได้นะคะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The Moon ค่ะ The Moon ความหมายว่าคุณพ้นเคราะห์วิบากกรรมหรือยังหรือว่าอุปสรรคยังคงมีอยู่ค่ะนะคะ ยังคงมีอยู่แต่ถือว่าคุณเนี่ยก็จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ถ้าถามว่านะคะสถานการณ์ในช่วงปี 2566 ทำไมคุณยังติดอยู่ยังตึงอยู่นะคะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องปรับต้องแก้ไขไปนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าสภาวะจิตใจที่บอบช้ำหรือว่าการยึดติดหรือว่าการจมอยู่ในอดีตในห้วงอดีต หรือผลของการกระทำใครบางคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำเสียใจและคุณไม่สามารถดึงตัวคุณออกมาจากตรงนั้นรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคาพยาธิทั้งปวงการเจ็บปวด เกี่ยวกับหัวใจนะคะ ช่องท้องหรือว่านะคะ เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของ โรคทางผิวหนังนะคะ สายตาเป็นต้นนะได้ดูนะคะ ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีมังกรก็ต้อง เรียกว่าตัดในเรื่องราวอดีตที่เจ็บปวดหรือการออกมาจาก มุมมืดด้านมืดนะคะ สภาวะจิตใจที่บอบช้ำหรือความทรงจำที่ไม่ดีในเรื่องราวอดีตเนี่ยพยายามดึงตัวของท่านเองออกมาจากจุดนั้นโซนนั้นให้ได้นะคะ สิ่งนั้นแหละที่จะเป็นอุปสรรคที่ปิดกั้นชีวิตของท่านไม่ให้ราบรื่นนะคะ ตัวท่านเองอาจจะเดินทางไปทำงานสถานที่ใกล้ๆหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อน ในปี 2566 ค่อนข้างจะดีกว่าปีที่ผ่านมา แต่บางท่านยังมีติดอยู่ในเรื่องของการเงินที่ ยังมีการระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินจากปีที่ผ่านมาถือว่า อุปสรรคหรือว่าปัญหาด้านการเงินยังคงมีอยู่ค่อนข้างเยอะค่อยๆเคลียร์หนี้สินไปค่อยๆคิดค่อยทำนะคะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจนะคะหรือว่าอย่าเพิ่ง หมดพลังใจนะคะต้องรักตัวคุณเองให้มากๆแล้วก็ให้พลังใจตัวเองทุกๆวันนะคะยิ้มวันละนิด จิตแจ่มใสนะคะพยายามคลายเครียดคลายสมองผ่อนคลายสมองให้ได้นะคะเพราะยิ่งคิดมากมันก็จะยิ่งเครียดเนาะ สิ่งที่ผ่านมาทำให้คุณสูญเสียหลายๆอย่างนะคะเสียเงินนะคะ เป็นหนี้เป็นสินหรือความทุกข์ใจนะคะจากการกระทำของคนใกล้ชิดของคุณทำให้คุณกลัวหรือว่าคุณระมัดระวัง จุดนี้มากขึ้นในปี 2566 คุณจะค่อนข้างจะใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการคบคนมากขึ้นนะคะแล้วบอกตัวเองเตือนสติตัวเองว่าคุณจะไม่เป็นแบบนั้นหรือจะไม่อยู่หรือจะไม่คบคนแบบนั้นอีกแล้วเนี่ยคือคุณให้ปฏิญาณกับตนเอง คุณจะมีความเขาเรียกว่ากล้ามากขึ้นที่จะทำหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างจากที่คุณไม่เคยทำไม่เคยเป็นมาก่อนคุณจะทำมันนะคะคุณอาจจะปลีกวิเวกหรือว่าไปจำศีลไป ถือศีลขออภัยค่ะไม่ใช่จำศีลเนาะไปถือศีลภาวนานะคะรักษากายใจแล้วก็ไปอยู่ในที่สงบเงียบอย่างเช่นการปฏิบัติธรรมการบวชต่างๆนะคะการ แยกตัวเองไปอยู่สถานที่ที่เงียบสงบอย่างเช่นนะคะชนบทจากอยู่กรุงเทพกลับไปอยู่ต่างจังหวัดหรือ ตัดสินใจที่ไปทำงานต่างประเทศก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดทั้งมวลเลยหากคุณปรารถนาสิ่งใดขอให้คุณสร้างเจตจำนง อิสระของคุณอย่างชัดเจนบอกจักรวาลบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณว่าลูกต้องการแบบนี้ลูกอยากจะทำแบบนี้และค้นหามันค้นหาคำตอบของตัวเองให้เจอว่า คุณ ต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตต้องการไปเพื่ออะไรและคุณจะมีความสุขแค่ไหนหากคุณได้รับมันเข้ามาแล้วนี่นะคะมันจะทำให้คุณตอกย้ำพลังจิตวิญญาณของคุณความแกร่งของคุณทำให้คุณสามารถที่จะก้าวข้ามไป next step ขั้นต่อไปได้นะคะจงลงมือทำมันซ้ำๆอย่างมีความสุขอย่างเชื่อมั่นเพราะถ้าคุณขาดความเชื่อมั่นความสนุกความสุขกับการได้ทำสิ่งนั้นคุณจะเบื่อหน่ายและคุณจะล้มเลิกกลางคันหรือคุณจะ ขาดความเชื่อมั่นคุณจะไปต่อไม่ได้นะคะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอชาวราศีมังกรเป็นผู้ที่เขาเรียกว่า ใจของคุณแกร่ง คุณก็จะไปได้อีกไกลค่ะนะคะก็ขออำนวยพรชัยนะคะให้ชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้ มากดติดตามกดไลค์มากดแชร์มาคอมเมนต์ทุกท่านเลย จงพบความโชคดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรชัยให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสมความปรารถนาทุกประการวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ